ผักมีกี่ใบบ้านย่าจ้า เข้ามาดูผักดูนี่ นี่ โอ้ย นี่บังไอ้นี่ก็ได้จิ้ม ไม่ใหญ่ คุณปู่ก็มาตั้งบังไว้ เพราะย่าไม่ค่อยได้ลงมา มะเขือ ดูยอดฟักทองค่ะ งามเนาะจ้ะเนาะ พริกก็ไม่ได้ใส่ เอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่ กำลังติดดอก นี่จ้ะพริก ต้นไม้อันนี้กับคุณปู่มาใส่นี่ก็นั่นหมดแล้วแม่จ้ะ เอากิ่งเหลืองๆออก ไม่ได้กินสักที โอ้ แมงมีแล้ว ต้นก็ไหล เคนนี่ก็อะไร งามอยู่จ้ะ ดอกนี่ก็งาม ตัวนี้ก็งามนี่ นี่ฟักทอง สุมมะเขือหมด มะเขือกำลังกินนั่น นี่ประมาณนี้ค่ะ นี่ย่าก็อยู่ฝั่งนี้ อ้าว บวบที่ตายแล้ววะ เพราะอากาศมันเย็น ลูกก็ติดไม่ได้เด้อจ้ะ บวบ เดี๋ยวย่ากลับกล้องอีกคือเก่า นี่ตั้งดูงี้ก็ได้เนาะ นี่จ้ะ บรรยากาศตอนนี้จ้ะ นี่ ผักมีกี่ใบของย่า บ้านย่า นี่จ้ะ ต้นไอ้ใบมะทองสูงหมด แตงกวาก็ติดติดลูก แต่ติดติดไม่ได้เลยนี่ นี่จ้ะ นี่ใหญ่ไม่ได้ดอก เพราะว่าไอ้บวบมันสูงนะจ๊ะ ไอ้บวบกับไอ้ฟักทอง โอ้ย แต่ยอดงามงามจ้ะ ฟักทองดูถึง นี่จ้ะ ยอดใหญ่ยอดงามได้เก็บกิน ผักมีกี่ใบบ้านย่าเนอะ ดูความมันหนาวช่วงเช้ากับช่วงตอนคืนเนี่ย อากาศมันเย็นลงก็ เรือนกระจกย่าก็จิเป็นหมอกเป็นไอน้ำหมด ผักก็จิเย็นเนี่ยเนาะจ้ะเนาะ นี่สิประมาณนี้ดู ฟักทอง ยอดฟักทองหนัก เก็บกินไหมคะ เดี๋ยวจะตั้งกล้องกัน น่ะ น่าเก็บกินเนาะ น่ะ งามๆ ตัดยอดปวดเนาะ <laughs> นี่จ้ะ ยอดนั่นก็มันติดติดดอก แต่ติดติดไม่ติด หลายอย่างอยู่ ของอยู่ของกินนะคะเนาะ อึบ ผักมีกี่ใบบ้านย่า เต็ม ก็พอได้อยู่ได้กิน พอได้หายเหงาได้กินเนาะค่ะเนาะ กินนะจ๊ะ เท่าไรไม่หรอก แต่ว่ามันได้ปลูกแล้วมันก็ได้ชมเชยได้นั่น แต่ว่าเจ้าของก็หมดแต่ป่วย ก็มีแต่คุณปู่ลงมารดน้ำให้ ผักชีนี่ก็จะได้กินแล้วเด้นี่นะ นี่จ้ะผักชี เดี๋ยวให้พี่น้องได้ดูผักชีนะ แหละชีวิตต่างแดนเนี่ยจะประมาณนี้แหละ แต่อยู่ทางเหนือเราพวกก่อนเนาะ เล่าความหลังอีกกันก่อนย่าอยู่ทางเหนือย่าก็ไม่มีที่ปลูกแบบนี้ นี่มาอยู่ทางใต้ก็ลูกก็ผัวก็สามัคคีกันก็ช่วยคนหนึ่งซื้อคนหนึ่งก็ช่วยกันทำคนหนึ่งก็ ช่วยนั่นช่วยนี่ แล้วย่าปลูกแล้วย่าก็มาป่วยปวดเอวหลายคุณปู่ก็มารดน้ำให้จ้ะ ช่วงไปเมืองไทยก็ลูกก็ชายมารดน้ำให้ ของกินของใช้ของบ้านย่า ก็พอได้ มีพูดซ้ำซากแค่นี้แหละ ก็ได้หายเหงาแต่บวบนี่ไม่ได้กินแหละอากาศมันเย็น มีทั้งบวบมีทั้งไอ้ ให้ดูก่อนเถอะนะ พูดเฉยๆก็ไม่เห็นเนาะค่ะเนาะ นี่เดี๋ยวย่าจะกลับกล้องกันเด้อ จ้ะ ทั้งบวบทั้งไอ้ มะละหยวกก็ยอดงามเท่ากับที่เริ่มนั่นเลย สมกันที่บวบมันมีที่จะได้กินอีกไหมนี่ ดอกก็หลายหลายบวบจ้ะ นี่บวบ สมกันจำสามอย่าง นี่บวบเหลี่ยม แล้วก็มะละหยวก จ้ะ ยอดมะละหยวก แล้วก็ถั่วพูข้างล่างถั่วพูนี่จะไม่ได้กินดอกจะกินหลอดดอนเขาไม่หนาวเลย ทั้งนี้ก็พริก ก็นี่กันทองฝรั่งก็โอ้ลูกใหญ่ขนาดนั้น บางนี่เน่าหมดจ้ะฟักทองฝรั่งนี่ลูกใหญ่แหละพอคือคุณปู่เก็บกินได้เด้อ นานไปแล้วมันจะเฒ่า ว่าตอนนั้นที่มัน เน่าหมดนะจ้ะเห็นไหมรอยมันเน่าลง ก้านก็มีมันก็มี นี่จ้ะ ผักหมี่กี่ใบบัญญาถั่วนี่ไม่ได้กินแน่นอนแหละ ปีหน้าต้องปลูกใหม่ตั้งแต่ปี ผักชีนี่แหละงามแต่ว่า ย่าไม่ได้ เอาปุ๋ยขี้ไก่เม็ดมาใส่ มะคงมะเขือก็ออกดอกแต่ไม่ติดลูก ติดนานเลยดิ ดูฟักทองยอดนี่ ใหญ่เนาะ อุ้ยเด็ดลวกจิ้มเนาะ ต้มจิ้มน้ำพริกเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะมันตรงหมดมะเขือ มะเขือนี่คือจะมะเขือหืนต้องเป็นเม็ดเป็นไอ้นี่หนามจ้ะ หนาม ฟักทองกับสมเกาะ ย่ากับแม่ลงมาดูเกาะจักที นี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ นี่กี่ใบปัญญา นี่หน่วยไอ้นั่นก็มีสตรอเบอรี่โอ๊ยโอ๊ย ไม่ทุ่ง สตรอเบอรี่ไม่ได้เก็บ จ้ะ นี่ผักเกษตร นี่ข้างบนเหี่ยวหมดเลย นี่จ้ะ โอเคจ้ะคลิปนี้ก็นานแหละย่าก็จะไว้แค่นี้เนาะจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะย่าเอามาให้ดูกันก่อนเด้อแต่ย่าจะขึ้นไปทำกับข้าวกินแหละ หิวข้าวเพราะมัน บ่าย 1แล้วมั้งเที่ยงถึงบ่าย 1คุณปู่มาจาก ไปนู่นแหละ คุณปู่อยู่บนบ้านคุณปู่ก็ขึ้นไปบ้านแล้ว มองดูย่าเมื่อกี้เปิดประตูไว้ข้างบนบ้านยายอยู่ข้างบนนู่นจ้ะ ก็ที่ประมาณนี้แหละ ตอนนี้ลูกเต้าไม่อยู่ อยู่ลูกชาย ลูกสะใภ้ แล้วก็หลานคนน้อยน้องเซกิไปเมืองไทย อีกจักอาทิตย์ถึงก็ได้กลับมาดอก ย่าก็อยู่กับน้องเซนโด พี่เซนโด กับคุณปู่ ทีนี้คุณปู่ก็เริ่มเก็บบ้านเก็บโรงปิ้งย่างแล้วจ้ะ ตะว่าน้ำตะอาบน้ำเด็กน้อยแกก็เก็บหมดแหละ พร้อมก็เริ่มหนาวนะจ๊ะ ใบไม้ใบไรก็เหลืองแหละ ต้นไอ้นี่ ไอ้แอปเปิลเขียวย่าก็เริ่มใบเหลืองเลย นี่ คุณปู่ คุณปู่ ฮัลโหล ไปตะวา ท่านบ้านยายข้างบนนู่นจ้ะ ข้างล่างกลางนี่ห้องรับแขก ชั้นล่างนี่บ้านลูกสอง ใหญ่กว้างเลยแหละเนาะ ใบไม้ใบไหลเขียวหมด แกจ้ะ บ๊ายบาย นั่นแหละ